บทความเรื่อง กรรมวัตตะสามเณรอรหันต์เจ็ดขวบ พระโกสัมพีวาสีติสสเถระ บอกกรรมฐานห้าแก่บุตรอุปถากอายุเจ็ดขวบ แล้วบวชเณรให้ สามเณรบรรลุอรหันต์ตอนปลงผมเสร็จ ทั้งสองไปเฝ้าพระศาสดา และได้เล่าเรื่องที่สามเณรต้องตาบอดข้างหนึ่งให้พระองค์ฟัง พระองค์ทรงตรัสพระคาถาจบ พระเถระได้บรรลุอรหันต์พร้อมปฏิสัมภิทา พระติสสเถระชาวกรุงโกสัมพี เล่ม สี่สิบเอ็ด หน้า สามร้อยแปดสิบเก้า บรรทัดเจ็ด เรื่องพระติสสเถระชาวกรุงโกสัมพี ข้อความเบื้องต้น พระศาสดาเมื่อประทับอยู่ในพระเชตวัน ทรงปรารภสามเณรของพระติสสเถระ ตรัสพระธรรมเทศนานี้ ว่าสันตัง ตัสสะมนังโหติเป็นต้น ดังได้สดับมา กุลบุตรชาวกรุงโกสัมพีผู้หนึ่ง บวชในพระศาสนา ได้อุปสมบทแล้วปรากฏว่า พระโกสัมพีวาสีติสสเถระ เมื่อพระเถระนั้นจำพรรษาอยู่ในกรุงโกสัมพี อุปถากนำไตรจีวร เนยใส และน้ำอ้อยมาวางไว้ใกล้เท้า ครั้งนั้นพระเถระกล่าวกับอุปถากนั้นว่า นี่อะไรอุบาสก กระผมนิมนต์ท่านให้อยู่จำพรรษาไม่ใช่หรือขอรับ ก็ผู้ภิกษุผู้จำพรรษาอยู่ในวิหารของผู้กระผม ย่อมได้ลาภนั้น นิมนต์รับเถิดขอรับ
ช่างเถิดอุบาสก ความต้องการด้วยวัตถุนี้ของเราไม่มี
เพราะเหตุอะไรขอรับ
แม้สามเณรผู้เป็นกัปปิยการกในสำนักของเราก็ไม่มีผู้มีอายุ
ท่านผู้เจริญ ถ้ากัปปิยการกไม่มี บุตรของกระผมจะเป็นสามเณรในสำนักของพระผู้เป็นเจ้า พระเถระรับแล้ว อุปถากนำบุตรของตนผู้มีอายุเจ็ดขวบ ไปสู่สำนักของพระเถระแล้ว ได้ถวายว่า ขอท่านจงให้เด็กนี้บวชเถิด ครั้งนั้นพระเถระชุบผมของเด็กนั้นให้ชุ่มแล้ว ให้ตจปัญจกกรรมฐาน ให้บวชแล้ว ในเวลาปลงผมเสร็จนั่นเอง กุมารนั้นก็บรรลุพระอรหันต์พร้อมด้วยปฏิสัมภิทา พระเถระครั้นให้กุมารนั้นบวชแล้ว อยู่ในที่นั้นสิ้นขึงเดือน แล้วคิดว่า จากเฝ้าพระศาสดา จึงให้สามเณรถือห่อพันธะเดินไปสู่วิหารแห่งหนึ่งในระหว่างทาง สามเณรถือเสนาสนะจัดแจงเพื่อพระอุปชายา แล้วเมื่อสามเณรนั้นจัดแจงเสนาสนะอยู่เทียว ก็หมดเวลาแล้ว เพราะเหตุนั้นสามเณรจึงไม่อาจจัดแจงเสนาสนะเพื่อตนได้ ครั้งนั้นพระเถระถามสามเณรนั้น ผู้มาในเวลาบำรุงนั่งอยู่แล้วว่า
สามเณรเจ้าจัดแจงที่อยู่ของตนแล้วหรือ
กระผมไม่ได้โอกาสเพื่อจัดแจงขอรับ
ถ้ากระนั้นจงอยู่ในที่อยู่ของฉันเถิด การอยู่ในที่อาคันตุกะลำบาก พาสามเณรนั้นแหละเข้าไปสู่เสนาสนะแล้ว พระเถระเป็นปุถุชน พอนอนเท่านั้นก็ยังลงสู่ความหลับ สามเณรคิดว่า
วันนี้เป็นวันที่สามของเราผู้อยู่ในเสนาสนะเดียวกันกับพระอุปชา ถ้าเราจักนอนหลับพระเถระพึงต้องสหไสยาบัติเราจะนั่งอย่างเดียวยังจานให้น้อมล่วงไป
สามเณรนั่งคูบัลลังก์ใกล้เตียงของพระอุปัชฌาย์เที่ยว ยังราตรีให้น้อมล่วงไปแล้ว พระเถระลุกขึ้นในเวลาใกล้รุ่งคิดว่า ควรให้สามเณรออกไป จึงจับพัดที่วางอยู่ข้างเตียงเอาปลายใบพัดตีเสื่อลำแพนของสามเณรแล้วยกพัดขึ้นเบื้องบนกล่าวว่า สามเณรจงออกไปข้างนอก
อะไรขอรับ
เจ้าจงลุกขึ้นออกไปข้างนอก ก็ไม่กล่าวว่า ตาของผมแตกแล้ว ขอรับ ปิดตาด้วยมือข้างหนึ่งออกไปแล้ว ก็แลในเวลาทำวัด สามเณรไม่นั่งนิ่งด้วยคิดว่าตาของเราแตกแล้ว กุมตาด้วยมือข้างหนึ่ง ถือกำไม้กวาดด้วยมือข้างหนึ่งกวาดเวจกุดีและที่ล้างหน้าและตั้งน้ำล้างหน้าไว้แล้ว กวาดบริเวณ สามเณรนั้นเมื่อถวายไม้ชำระฟันแก่พระอุปัชฌาย์ได้ถวายด้วยมือเดียว ครั้งนั้นพระอุปัชฌาย์กล่าวกับสามเณรนั้นว่า สามเณรนี้ไม่ได้สำเนียกหนอ จึงได้เพื่อถวายไม้ชำระฟันแก่อาจารย์และอุปัชฌาย์ด้วยมือเดียว
ผมทราบขอรับว่านั่นไม่เป็นวัด แต่มือข้างหนึ่งของผมไม่ว่าง
อะไรสามเณร สามเณรนั้นบอกความเป็นไปนั้นแล้วจำเดิมแต่ต้น พระเถระพอฟังแล้วมีใจสลดกล่าวว่า โอ้ กรรมหนักอันเราทำแล้ว จงอดโทษแก่ฉันสัตบุรุษ ฉันไม่รู้ข้อนั้น ขอจงเป็นที่พึ่ง แล้วประคองอัญชลีนั่งกระโยงใกล้เท้าของเด็กอายุเจ็ดขวบ ลำดับนั้นสามเณรบอกกับพระเถระนั้นว่า
กระผมมิได้พูดเพื่อต้องการเหตุนั้นขอรับ กระผมเมื่อตามรักษาจิตของท่านจึงได้พูดแล้วอย่างนี้ในข้อนี้โทษของท่านไม่มีโทษของผมก็ไม่มี นั่นเป็นโทษของวัตตะเท่านั้น ขอท่านอย่าคิดแล้วผมรักษาความเดือดร้อนของท่านอยู่นั่นเทียวจึงไม่ได้บอกแล้วขอรับ
พระเถระแม้อันสามเณรให้เบาใจอยู่ ไม่เบาใจแล้วมีความสลดใจเกิดขึ้นแล้ว ถือพันธะของสามเณรไปสู่สำนักของพระศาสดาแล้ว แม้พระศาสดาประทับนั่งทอดพระเนตรการมาของพระเถระนั้นเหมือนกัน พระเถระนั้นไปถวายบังคมพระศาสดาทำความบันเทิงกับพระศาสดาแล้วอันพระศาสดาตรัสถามว่า
พออดพอทนหรือภิกษุ ความไม่ผาสุกที่รุนแรงอะไรอะไรไม่มีหรือ
พออดพอทนพระเจ้าค่ะ ความไม่ผาสุกที่รุนแรงอะไรอะไรของข้าพระองค์ไม่มี ก็อีกอย่างหนึ่งแล คนอื่นผู้มีคุณอย่างล้นเหลือเหมือนสามเณรเด็กเนี่ย อันข้าพระองค์ไม่เคยเห็น
กรรมอะไรอันสามเณรนี้ทำแล้วภิกษุ
พระเจ้าข้าสามเณรนี้อันข้าพระองค์ให้อดโทษอยู่อย่างนั้นกล่าวกับข้าพระองค์อย่างนั้นว่า ในข้อนี้โทษของท่านไม่มีเลยโทษของผมก็ไม่มี นั่นเป็นโทษของวัฏฏะเท่านั้น ขอท่านอย่าคิดแล้ว สมณเณรยังข้าพระองค์ให้เบาใจแล้วนั่นเทียวด้วยประการฉะนี้ ไม่ทำความโกรธไม่ทำความประทุษร้ายในข้าพระองค์เลย ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ผู้สมบูรณ์ด้วยคุณเห็นป่านี้อันข้าพระองค์ไม่เคยเห็น
ภิกษุ ธรรมดาพระขีณาสพทั้งหลายไม่โกรธไม่ประทุษร้ายต่อใครๆเป็นผู้มีอินทรีย์สงบแล้วเป็นผู้มีใจสงบแล้วเทียว ดังนี้แล้วเมื่อจะทรงสืบอนุสนธิแสดงธรรม ตรัสพระคาถานี้ว่า สันติตัสสะมนังโหติ สันตาวาจาจะกัมมะจะ สัมมัดดัญญาวิมุตตัสสะ อุปสันตัสสะตาทิโน ชัยของท่านผู้พ้นวิเศษแล้วเพราะรู้ตอบผู้สงบระงับคงที่เป็นใจสงบแล้ววาจาก็สงบแล้วการงานก็สงบ ในเวลาจบเทศนาพระติสสเถระชาวกรุงโกสัมพีบรรลุพระอรหันต์พร้อมด้วยปฏิสัมภิทาทั้งหลาย ธรรมเทศนาได้เป็นประโยชน์แม้แก่มหาชนที่เหลือ ดังนี้แล
เรื่องพระติสสเถระชาวกรุงโกสัมพีจบ พระสุตตันตปิฎก ขุททกนิกายคาถาธรรมบทเล่มหนึ่ง